คือชาวลัคนาราศีมังกรครับมังกรมาแล้วอ้าวมังกรนะ ดวงความรักล้วนๆนะครับจากเดือนแห่งความรักถึงปลายปี2567นะครับ นะครับ ลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีมังกรขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะครับทางแอปสีแดงแล้วก็ขอบคุณสำหรับหัวใจทาง TikTok ด้วยนะ ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงความรักล้วนๆจากช่วงนี้ถึง ปลายปี2567นั้น ชาวมังกรขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่รักคนยากอยู่แล้ว นะครับ นั่นแหละคือจุดเด่นของชาวลัคนาราศีมังกรเลยคือมึงรักคนยาก นะฮะแล้วคนลัคนาราศีมังกรเวลาเขาจะรักใครชอบใคร นะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเขา ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่า ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะ ดวงความรักเนี่ยมันอาศัยดูได้จากดาวหลายหลายดวงด้วยกัน แต่เอาเถอะสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า จากเดือนแห่งความรักตรงนี้ ไปจนถึงปลายปีนะครับหรือว่าสิ้นปี2567ตรงนี้ นะ ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะมี นะครับเรื่องของ ความรักหรือเพศตรงข้ามเข้ามาถูกอกถูกใจ แต่เป็นอะไรที่ชาวมังกร คุณจะให้ความสำคัญในการที่จะดูคน มากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ และดาวที่มีการโคจรสัมพันธ์แบบนี้นั้น มีความเป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับตอนนี้ดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนที่4เป็นปทุมเกณฑ์ของลัคนาราศีมังกรอยู่ นะครับ จะไปเจอนะครับกับความรักกับคนที่คุณมีความรู้สึกว่า คบหาหรือคุยแล้วสบายใจแล้วพัฒนากลับกลายมาเป็นเรื่องของความรัก ก็จะโดดเด่นอยู่เหมือนกันในช่วงเมษายน นะครับแต่ว่าปี67นี่มังกรมันทุ่มเทให้กับเรื่องของงานและก็โปรเจกต์ค่อนข้างจะมาก แต่น่าแปลกในขณะที่จิตใจไปทุ่มเทเรื่องงานและโปรเจกต์มากๆกลับกลายเป็นบางทีมันความรักมันก็เข้ามาโดยที่เราเองไม่คิดเหมือนกัน ฉะนั้นช่วงเมษายนนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีก็คือช่วงพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่มีความโดดเด่น ความรักจะค่อยๆพัฒนาจากคนที่รู้จักเจอพูดคุยถูกอัธยาศัยกันแล้วก็พัฒนากลายเป็นความรักก็มีความเป็นไปได้ แต่ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับผมต้องบอกก่อนว่า ดาวที่ส่งผลกับความรักของคุณในปี2567จากเดือนแห่งความรักจนถึงปลายปีนั้น มีโอกาสจะได้คนได้รู้จักได้คบหากับคนที่เขามีโปรไฟล์ดีนะ หรือเขามีชื่อเสียงหรือเขา popular อยู่ในหมู่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเกี่ยวข้องอยู่ มีความเป็นไปได้สูงแต่ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรที่ดาวพฤหัสนั้นตรีโกณร่วมธาตุดิน จะเลือกใครคบใครให้เลือกนะครับเอาตามความเหมาะสมจริงๆอย่าไปเลือกเพราะอารมณ์หรือแค่เพราะเหงา เพราะดาวที่ตรีโกณร่วมธาตุดินนั้นมันใช้สติในการเลือก ดูพินิจพิเคราะห์ดูแล้วว่าคนนี้น่าคบหาคนนี้ดูแล้ว จิตใจดีคนนี้ดูแล้ว น่าจะคุยได้อะไรประมาณนั้น นะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีมังกรนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะต้องหยิบยกมาอธิบายนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรถ้าเกิดไม่พูดถึงแล้วสงสัยจะตกหล่นไปอย่างหนึ่ง ชาวลัคนาราศีมังกรมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ ใครที่เรานะครับคุยอยู่ แล้วถูกอัธยาศัยกันเหมือนจะเป็นกึ่งกึ่งเพื่อนกึ่งกึ่งคนรู้ใจ โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในปีนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน นะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีมังกร กับดวงความรักล้วนๆนะครับในเดือนแห่งความรักตรงนี้ไปจรดสิ้นปี 2567 ขอบคุณสำหรับ หัวใจนะครับทาง TikTok นะครับแล้วก็ Super Thanks นะทางแอปสีแดงนะครับ นะ จริงๆเนี่ยตอนเนี้ยเดือนนี้เลยเนี่ยชาวมังกรก็มีเสน่ห์ไม่เบานั้นเนี่ยศุกร์กลางคารทับลักษณ์เนี่ย มีเสน่ห์อยู่เหมือนกัน นะครับมีเสน่ห์อยู่เหมือนกันไม่ธรรมดาหรอกไม่ธรรมดานะ